สวัสดีค่ะคุณครู หนูชื่อ Lima นามสกุลชื่อไฮม หนูก็มีชื่อเล่นชื่อว่ายาโกะ ปีนี้หนูอายุสิบสามปีแล้วค่ะ หนูเกิดปีชวดปีหนู หนูเกิดวันที่เก้า เอ่อ วันที่เก้า เดือนพฤศจิกายน ปีสองพันแปด หนูมาจากประเทศกัมพูชาจังหวัดเสียมเรียบค่ะ หนูเรียนสี่ภาษาค่ะ ภาษา มีภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาเขมร กับภาษาอังกฤษ หนูเรีหนูเรียนภาษาจีนกับภาษาไทยอยู่ แอล แอล ซี หนูเรียนภาษาเขมรอยู่ Smart Kid และเรียนภาษาอังกฤษอยู่ เอ ซี อี เอ่อ อยู่ หนูชอบเรียนภาษาไทยกับภาษาเขมรมากที่สุด เพราะว่าเป็นสนุกเวลาไปไปเรียน ในครอบครัวของหนูมีห้าคนค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่ น้องสาว น้องชาย และหนูค่ะ หนูเป็นลูกคนโต ลูก ลูกคนเล็กที่สุดในครอบครัวของหนูคือน้องของหนู น้องขอน้องชายของหนู น้องชายของหนูมีอายุสิบ เอ่อ มีอายุหนึ่งปีสามเดือนแล้วค่ะ เขาเกิดปีชวด ปีหนูเหมือนหนู เหมือนหนูค่ะ เอ่อ เครื่องดื่มที่หนูชชอบที่สุดคือชาเขียวปั่น หนูชอบกินอาหารประเทศประเภท เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ และหวานๆ เอ่อ สำสำหรับของหวาน หนูชอบ หนูชอบข้าวเหนียวมะม่วง และเอ่อมากที่สุด ของหวานที่หนูไม่เคยกินและอยาก อยากลองหลักอยากลองกินสำคือสลิมค่ะ หนูชอบกินอาหารประเทศไทย เกาหลี เกาหลี และเขมรค่ะ หนูไปเที่ยวได้เจ็ดประเทศและเจ็ดประเทศแล้วค่ะ ประเทศไทย ประเทศจีน ประเทศเกาหลี ประเทศเวียดนาม ประเทศสิงสิงสิงคสิงคโปร์ ประเทศเอ่อมาเลเซีย และประเทศลาว ประเทศที่หนูไปเที่ยวแล้วหนูชอบที่สุดคือประเทศไทย กับประเทศจีนที่สุด ตอนโควิดนี้อยู่บ้านคุณแม่ส่งให้หนูทำงานบ้านเยอะ มีมีด้วยซักผ้า ล้างจาน กวาดบ้าน ทำอาหาร และมีเยอะอีก แต่หนูหนู แต่อยู่บ้านก็สนุก สนุกเหมือนเวลาอยู่ไม่อยู่บ้าน เพราะว่าเราได้ เอ่อมีเวลากับครอบครัวเยอะ เอ่อแต่เวลาเรียนหนูชอบเรียนอยู่ที่โรงเรียน เพราะว่า เวลาเรียนอยู่ที่โรงเรียนหนูได้ เอ่อเรียนชัดกว่า ขอบคุณค่ะคุณครูเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู